คุณธัญมัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตกลงตอนนี้อยู่ที่ไหนคุณธัญมัย
อยู่พังงาอยู่บนเขาเลยค่ะ ที่เขาเรียกว่าเสม็ดนางชีที่เป็นจุดชมวิวค่ะ
อ๋อนี่คือวันนี้คือกำลังจะไปจากพังงาจะไปภูเก็ตป่ะครับหรือยังไง
ถูกค่ะ แต่พอเมื่อกี้ได้ยินว่าฝนยังตกไม่หยุดก็
อืม
<laughs> ชมวิวเล่นที่นี่อีกสักพักละกัน
เปลี่ยนใจ อ๋ออ่ะแล้วตั้งแต่ไปที่พังงาเพิ่งถึงวันนี้ไปเพิ่งไปเมื่อวานไปตั้งแต่เมื่อวานไม่ใช่ไหม
ไปเมื่อวานก็เจอฝนเลยค่ะแล้วก็วันนี้ก็ฟ้ามืดทั้งวันเลยก็มีฝนตกตกหนักสลับตกเบา
เป็นยังไงบ้าง
แต่มันก็ยังไม่หยุดเลยนะคะ
โอ้ อืม
ฟ้านี่คือเหมือน6 โมงเย็นตั้งแต่เช้าอะ ค่ะ
อืม
คือ เมฆหนักมากค่ะ แล้วก็ครึ้มมาก
อืม
แต่ว่าสวยก็เลยทำให้พังงาที่มีป่าเยอะเขาเยอะก็ดูเขียวชอุ่มขึ้นมาเลยค่ะ
ครับนี่คือตั้งแต่เช้าสภาพอากาศก็เป็นแบบนี้ตลอดเวลาเลยเหรอครับ
มีช่วงที่รู้สึกเหมือนพายุเข้าด้วยก็คือลมแรงมากต้นไม้นี่แทบหักเลยนะคะอ่าฮะแล้วก็หนักสลับเบาเรื่อยๆใช่ค่ะ
อืม อืมอืม อืมครับครับ
มีการแจ้งเตือนจากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ไหมครับว่านักท่องเที่ยวตอนนี้อย่าเพิ่งลงไปเล่นน้ำในทะเลนะเพราะว่าอันตรายเหลือเกิน
ยังไม่มีเลยนะคะ เท่าที่ถามเพราะว่าอยากที่จะลงเรือพรุ่งนี้ที่ภูเก็ตเหมือนกัน แต่ก็เขาบอกเดี๋ยวเช็คดูก่อนอีกทีหนึ่งก็มีคำแนะนำแค่ว่าอย่าใช้สปีดโบ๊ทก็คือไม่ต้องเป็นเรือเล็กเรือเร็วเนี่ย
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าจะออกไปที่เกาะก็เป็นเฟอร์รี่ก็น่าจะปลอดภัยกว่า
อ๋อ
แต่ว่ายังไม่เห็นถึงขั้นปิด ไม่ให้ออกค่ะ
ยังไม่ถึงขนาดนั้นแล้วแบบนี้
ใช่ค่ะ
ยิ่งถ้ามีฝนนี้พายุแบบนี้ผมเห็นภาพที่คุณธัญมัยส่งมาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ธัญมัยส่งมาให้นะครับดูบรรยากาศดูค่อนข้างคือทะเลน่ะแรงแต่ว่าบรรยากาศการค้าการขายดูจะเงียบๆนะคุณธัญมัย
โอ้โหทะเล
โอ้ นี่เป็นครั้งแรกที่เพิ่งได้ลงใต้นะคะ จากที่ตั้งแต่เกิดโควิดเนาะแล้วก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย อันนี้ก็เป็นการเที่ยวครั้งแรกของตัวเองเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอลงมาปุ๊บเนี่ยเข้าใจแล้วว่าที่เขาบอกว่าเศรษฐกิจแย่มันเป็นยังไงมันหนักจริงๆค่ะทั้งสองท่าน
อืม อืม
คือพังงานี่ก็จริงๆก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะตะกั่วป่าเขาหลักเนี่ยเขาบอกว่าปกติก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินกันให้ควับเลย
ครับ
มีถนนคนเดินมีตลาดถึงวันนี้หลายเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เมษานะคะเขาก็ปิดหมดเพราะทำอะไรไม่
ครับ
อืม
ได้ เหมือนแบบ2 ทุ่มนี่แทบจะไม่มีไฟแดงแล้วอะค่ะ คือรถไม่วิ่งเลย
ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็อุ้ยแล้วไปทำอะไรกันต่อล่ะ เพราะว่าคนทางใต้เนี่ยค่ะเขาปรับตัวเองจากอาชีพประมงจากอาชีพเกษตรเนี่ยมาเป็น รับการท่องเที่ยวมาเป็น10 ปีแล้วเนาะคือขายเรือทำประมงมาซื้อรถแท็กซี่แทนนะคะ
ครับ
แต่พอไม่มีการท่องเที่ยวเกิดขึ้นเนี่ยรายได้ก็หายเกลี้ยง
อืม
แล้วก็ยังไม่ เห็นแสงสว่างเขา
อืม
ก็ดูตามข่าวเขาก็บอกว่าก็คงต้องรอวัคซีน
อืม
เขาก็มองอย่างนี้เหมือนกันนะคะใช่น่าเป็นห่วงมากค่ะ
ครับครับ ครับมีคนฝากข้อมูลมาให้คุณธัญมัยนะคุณเอกมลบอกว่าภูเก็ตฝนตกตลอดวันลมแรงคลื่นสูงด้วย
อื
บางคนบอกว่าขอให้เดินทางให้ปลอดภัยตกลงคืนนี้จะไปภูเก็ตต่อใช่ไหมอ่ะ
ม
คืนนี้ไปภูเก็ตต่อใช่คือตอนแรกคิดว่าเอ๊ะภาคใต้จะมาเที่ยวหน้าฝนดีไหมแต่ก็มีคนใต้เขาก็ชวนเพราะเขาบอกว่าภาคใต้อะเขาปรับตัวมาสักพักแล้วเขาไม่ได้มีแค่ไฮ
อืม อืม
season ในช่วงพฤศจิธันวาใช่ไหมคะคือเขาบอกว่าแม้จะเป็นช่วง
ครับ
low season เขาก็ยังหากิจกรรมทางการท่องเที่ยวให้ได้นะคะเช่น
อืมอืม
อืม
แบบมันก็จะมีเขาศกที่ดูเป็นป่าฝนที่เรามาเที่ยวได้เงี้ยค่ะคือเหมือนคนใต้เขาผูกกับการท่องเที่ยวมากเลยเรียกว่าแทบจะเกือบ
ครับ
100% เมื่อก่อนเขาบอกภาคใต้นี่ขโมยขโจรน้อยนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีอาชีพ
อ่า อืม ครับ
ทุกคนมีรายได้จากการท่องเที่ยวแต่ว่า
จากการท่องเที่ยวนี่แหละ
อืม
พอนักท่องเที่ยวหายเกลี้ยงเนี่ย
ก็ลำบาก
ครับ
ก็ลำบากเลยค่ะ
อ่า โอเค
ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ภูเก็ตต่อใช่แล้วเดี๋ยวเอา
ได้ได้ได้
ครับผม
มารายงานให้ฟังกัน
ขอบคุณมากครับคุณธัญมัย
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทางไลฟ์ที่เป็นห่วงกันมาด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ